ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ เก้า ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าสาม และ สามสอง ชุดสี่ตัว สอง สาม เจ็ด เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ